ไลค์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ สวัสดีเจ็ดท่านด้วย อันนี้เราพามาชมโคมไฟ โคมไฟงานงิ้วเนาะทุกคนเนาะ โคมไฟงานงิ้วนะคะ อืม สวยนะคะโคมไฟที่สวยละ งานเขาจะเริ่มวันที่สิบสี่แห่วันที่สิบสี่แห่ตอนเช้านะทุกคนเนาะ ก็คงจะแห่เช้าแหละไปดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามลูกก่อนว่าเขาแห่กี่โมงเพราะว่าลูกเขาก็ไป ไปขบวนแห่เหมือนกันนะคะโรงเรียนวันนี้นุกูลนะ เขาจะไปขบวนแห่ ขอบคุณห้าเลิฟกับสองล้านดวงใจด้วยนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวยไหมคะสวยถ้าสวยก็กดไลค์ไปเลยนะคะทุกคนกดไลค์ไปเลยนะคะ อืม เจ้าของเคยเจริญก็ตรงหน้าเรานี่ก็จะเป็นโรงหนังนะโรงหนังซีสุรินทร์เนี่ยเนี่ย เรายืนอยู่ตรงมุมโรงหนังซีสุรินทร์นะคะ เนี่ยตรงนี้เข้าโรงหนังเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดทำพิพิพิธภัณฑ์ช้างไปแล้วนะคะ เนี่ย โอ้ยนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะเก็บเวลาเก็บความสวยงามประมาณสิบห้านาทีนะคะทุกคนประมาณสิบห้านาที นะคะ ค่อยกลับบ้านนะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจด้วยกับสองเลิฟด้วยนะคะขอบคุณ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนเนาะ มาชมไฟสวยๆนะคะ สามนาทีนะคะแอดมินจะไปเข้าห้องน้ำด้วยก็เลยมาฝั่งนี้นะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมนะคะอย่าพลาดนะคะ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะทุกคนกดกระดิ่งไว้เลยกดกระดิ่งรอไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมนะคะว่าเราจะ พาไปชมที่ไหนบ้างหรือว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ทำแนวอะไร ทำแนวไหนนะคะก็แนะนำมาหน่อยก็แล้วกันนะคะทุกคนเนาะ อืมอยากเขียนอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างเลยนะคะในตัวจังหวัดสุรินทร์ของเรา แอดมินจะหาโอกาสไปบ้านช้างอยู่แต่ว่ารอก่อนนะทุกคนเนาะ รอนิดนึงสักครู่หนึ่ง ให้รองานงิ้วเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยตะลุยกันข้างนอก นะคะ งานเยอะนะคะทุกคนงานเยอะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะทุกคนเนาะ ดูสวยๆนะคะ ไฟสวยมากนะคะ ดูไฟสวยๆ หลังสถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ ที่จัดงานงิ้วนะทุกคน ก็ชมบรรยากาศริ้วไฟสวยๆแล้วก็ ทักทายหกท่านด้วยนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะทุกคนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวก็มีงานวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มารับชมทางช่องของเรานะคะ นี่นะคะทุกคน ให้มินฟัง นี่นะคะ งานงิ้วสุรินทร์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ แอดมินขอเก็บไฮไลท์ไว้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ขอตัว ก็สิบห้านาทีนะคะไลฟ์นี้ก็สิบห้านาที ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ